วันนี้นะคะคุณครูจะพาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ร้อย หลอดกาแฟใส่ในเชือก ชอบไหมคะอยากลองทำไหม อยากลองทำวันนี้ อุปกรณ์เราก็มีหลอดแล้วก็มี เชือกให้คนละหนึ่งเส้นคุณครูแจกไปให้แล้วใช่ไหมคะ เริ่มร้อยกันได้เลยค่ะ
ตอนนั้น
ร้อยเชือกเอาหลอดกาแฟ ใส่แล้วก็นับคนละ10 ชิ้น
หนึ่ง
สีชมพู
สอง
ร้อยเลยค่ะ
หนึ่ง
พี่ซีมีไหม
สี่
ร้อยเลยค่ะ ได้ไหมคะ
สี่ได้ค่ะ
หลอดที่คุณครูให้มีทั้งขนาด ยาวแล้วก็สั้นนะคะนักเรียนชอบสีไหนนักเรียนหยิบได้เลยค่ะ เป่าได้ไหมลูก
ได้
อ๋อโอเคนะให้ครบ10นะคะ
สีม่วงกัน
เสร็จแล้วชูขึ้นมาเลยนะคะคุณครูจะได้รู้ว่าคนไหนเสร็จแล้ว ให้ครบนะคะเดี๋ยวมาช่วยกันนับนะว่าตัวเองได้กี่หลอด
สี่ สอง สอง สี่
จับอย่างนั้นละค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่
พี่นุ้ยได้เท่าไหร่ครบหรือยังครับ
สองสามมันจะร้อยให้ยาวๆจะร้อยให้ยาวๆหน่อย
ลองนับสิพี่นุ้ย
ถ้ามัน100
เกินเปล่า
11
ถ้าเกินอันดึงออกนะคะเกินดึงออกนะ
ถึง11แล้ว
พี่นุ้ยเกิน10เกินไปอันหนึ่งพี่นุ้ยออก
ไปแล้ว
คนเดินเสร็จหรือยังคะ เดินเสร็จหรือยังเดินนับสิ
สองสามสี่
นับจากข้างล่าง
หกให้ยาวๆแล้วก็จะเสร็จแล้ว10แล้ว หก สองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่
เกินไหม
11
เอาแค่10
แบบนี้ใช่ไหม
ออกออก
แปดยังไม่ถึง 10เลย หนึ่งสอง
ครบยัง
ห้า
ครบหรือยัง
เจ็ด
ได้9อันเพิ่มอีก1อันค่ะ
8 9 10ถึง10แล้ว
โอ้10แล้วโอ้เก่งมากเลยค่ะ
ก็ถึง เฮ้ยมันเท่ากัน เดียวอย่าง
คนเสร็จแล้วมายืน
แล้ว
พี่ปาเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวคุณครูจะให้มานับพร้อมกัน
10แล้วของหนูก็10
มาเร็วมาเลยนับพร้อมกัน
สองสาม ห้าหกของหนู10แล้ว
อ่ะหันมาทางนี้เหรอ อ่ะชี้ของตัวเองนะชี้ของตัวเองอ่ะนับพร้อมกัน
หนึ่งสามสี่
สอง
ห้า หกเจ็ดแปดเก้า 10แต่ละ